สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอภินัททีวีกับเกม Nostale Online เหมือนเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแกล้งคนในยามว่างนะครับผมวันนี้ ผมจะใช้ skill ไว้นี่ครับMagic Reflaction นะครับผม ซึ่งจะเป็น skill ชนิดหนึ่งของการ์ด Gladiator นะครับผม ที่สามารถเวลาศัตรูมาโจมตีเราแล้วเราใช้ skill นี้ มันจะเด้งกลับนะครับผม วันนี้ผมจะมาทดลองกันดูนะครับผม ดู เดี๋ยวลองดูก่อนหาใครแกล้งดี โอ้ยแหลกแหลกแหลกต้องขออภัยเรื่องแหลกด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอก่อน เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เด้งกลับใส่ตัวเอง <laughs> เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวส่งคนนี้ก่อน <laughs> ตีลม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เบอร์กับเบอร์ลองกันแล้วครับ <laughs> ดูครับดูครับคุณผู้ชมดู เอาไม่โดน เอาไม่ทัน มิซาโอะชนะ เอาเดี๋ยวต้องผมกะมันไม่ถูกเลยว่ามันจะหมู่หรือไม่หมู่ครับ เดี๋ยวแกล้งโปโลก่อนโอ้ยแหลกแหลกแหลก ต่อไปจะแกล้งใครดี โอ้วอลกับ Gladiator สู้กันอยู่ ดู เอา <laughs> ไปแจมเขาเอา โอ้ทักทายด้วยเวย ใครดีมาก็ดีกลับ เดี๋ยว จะแกล้งมันครับ เฮ้ย ไม่ไหวพวกโล่มาก ลองให้มันโดนตัวเองก่อน ต้นสาชนะ มันไปกินข้าวแล้ว เอ้ยกำลังสู้กัน เอา เดี๋ยวแป๊บนึง เด้งกลับไปโดนตัวเอง อ้าวไอ้เหี้ยตีกูไม่เลิกเอ้า เด้ง เฮ้ยมันมาแล้วแลนรอมันดูก่อน เดี๋ยวดูคุณผู้ชม เอ้า กะไม่ถูก โอ้น่าเสียดาย เดี๋ยวดู เอ้าไม่โดน เดี๋ยวโปโล แข็งแล้ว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  เอามึน หัวลิแน่ๆเบย เดี๋ยวแกล้งโปโลก่อน ดูครับ เอ้านึกว่ามันจะยิงเรา ก่อน อันนี้อาวุธแม่งเทพว่ะ ตีแรง มันรู้อ่ะ มองเลยกู เดี๋ยวแกล้งมันต่อ โอ้ย เอาโอ้ยเกือบ โอ้ย โอ้ย <laughs> โดนตัวเอง เฮ้ย เดี๋ยวรอ เกือบ เอาตีกูไม่เลิกอีก เดี๋ยวไปนึง เดี๋ยวจังหวะนี้ก่อน อ้าวโปโลแพ้ไปแล้ว เดี๋ยว นะครับ งั้น พอแค่นี้ก่อน